คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดเฮ็ดขึ้นเพราะความอยากกินของเจ้าของช่อง บ่มีสาระ มีแต่ความหิวเท่านั้น แนะนำให้เจ้าเอิ้นหมู่มานั่งเบิ่งนำ เพราะเวลาหิวเจ้าสิได้มีหมู่ไปกินนำกัน
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสู้ผู้สู้คนนะครับเนาะผมบาวเม่กินอีกแล้ว channel ครับผม
สวัสดีจ้า พักแพรวกินและ channel จ้า
ครับผมมื้อนี้เปลี่ยนบรรยากาศครับ มาอยู่ข้างขอกไก่ <laughs> ลงมาข้างล่างพาพาพี่พาน้องมาอย่างบุนี่อย่างอย่างบุนี่อย่าง
มื้อนี้สิพามากินหม่าล่าจ้า
มาเมื่อย
หมาเมื่อยหมาเมื่อย
<laughs> โอ้อย่างแล้วไม่ไม่ฮ้อนๆเลยพี่น้องมานี่
อันเป็นเบคอนพันเห็ดเข็มนะจ๊ะ ใส่แบบ หม่าล่า น้ำพริกหม่าล่าเยิ้มๆเลยจ้ะพี่น้อง มาจ้ะ มากินกันเลยนะจ๊ะ
เสียงเหมือนกันนะโอ้ มันมันพี่น้อง
เอาละ มีหอยแมงภู่ อบชีสด้วยเด้อพี่น้อง
โอ้เผ็ดเลย ปลาไม่ว่าก็กินกับกับ
อืม
สมัครเลยเผ็ดพี่น้อง
อืมคือเยอะ
อันนี้คือเป็นแซ่บครับ
ๆอื้อหือ
อันนี้ ของว่าไม่ตั้งหากตัวนี้อันนี้เสี่ยงกี้ย่างพี่น้อง อืม รายการนะครับ
เบคอน
ใช่ครับ นั่นก่อนน้ำจิ้มมาล่าวันเดียว
อืม
ปลาเมียขนาด
อืม
ขนาดกินข้ามแดกสมัครเลยบ่เคยกินเยอะเสีย
หม่าล่า อืม น้ำเลย
ไม่เป็นคือเหมือนที่แดนด่าเลย
แดดสาดเนาะ
หนังเลย มันเยิ้มๆเลย
เบคอนสามชั้น สามชั้นพัน
อืม
อืม
<laughs> ก้มหน้าก้มตาพี่น้องเอ้ย
อืม
เอาบนไปบนมันนะครับ
หอยแมลงภู่อบชีส
จับบักขึ้นมากันนะ
ชีสบ่เยี่ยม อืม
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 เยิ้มๆพี่น้องเยิ้มๆ
อืม
จับพี่น้องครับ ทำสั่นมันๆนะ
อืม แซ่บจ้ะ
ปากเยิ้มไปหมดเลยพี่น้องเลย
บ่ว่าละ โซย อืม ฝูงบินต่ำ นี่ทำไม นี่ทำไม
โอ้ย ไปทำไม
สงสัยอยากนำพี่น้อง อืม ลิ้นชาพี่น้อง หม่าล่า เค็มลิ้นชา
เอาว่าสรุปว่าแซ่บหรือว่าเข้ม
แซ่บพี่น้อง อืม
ลองกินแบบบ่ใส่น้ำจิ้มกันนะ หอยเยิ้มๆ ก็มีมากินหอยดอก
หอยแมลงภู่ ออกชื่อ
สดหวาน หวานเลยออกเข้มๆของชีสนิดนึง เห็นปะ
อืมหอมชีส
กินไปกินมาพี่น้องไอ้เห็ดเห็ดเข็มไอ้พันข้อพี่น้อง ไอ้ส่วนหนึ่งข้าเจ้าอยู่ส่วนหนึ่งลงข้อพี่น้อง <laughs> เดี๋ยว เอาแพ้เลยเห็นยังกันกินผม
เด็ดพี่น้อง
สามสั้นอ้วนๆเลย <laughs> กินแบบบ่ห่วงอ้วนเลยพี่น้องเลย
อืม ยอด
น้ำจิ้มเยิ้มๆเลยพี่น้องดู
อืม แซ่บที่สุดพี่น้อง
มันดอกมันเลยพี่น้องเอ้ยมาล่าไหม
อืม เผ็ดใดเล่าจะเท่าเผ็ดหม่าล่า <laughs>
เผ็ดมากเลย
เผ็ดแบบฮ้อนๆพี่น้อง เผ็ดลิ้นชา อืม
เอาแต่อันสุดท้าย ใส่แม่งง่ำพี่น้อง มองไหนวะ โอ้ชีส เยิ้มๆเลยพี่น้อง อันนี้ก็ได้ ไม้ตัวเป้งๆเลยเบิ่ง
ให้บ่าวเมกินผู้เดียวเด้อพี่น้อง เผ็ด
จานด่วนบ่ บ่ทันแล้ว
บ่แม่นพี่น้องมันเผ็ด แสบลิ้นพี่น้องเว้ยแสบลิ้นเอ้ย เนี่ยเนี่ยเขาแสบแหละ ออกฮ้อนพี่ศพพี่น้อง
มันไหลกับเมา
อืม โอ้ แซ่บ
ว่าเศร้ากินเดี๋ยวนี้ <laughs> เอาอีก
แซ่บจ้ะแซ่บแซ่บ สู้ๆ
กินไปกินมากับติ๊กขางใต้น้ำตาผักแป้วเราพี่น้องเอ้ย
เสียงงำกึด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 เลยพี่น้อง สุดท้าย สุดท้ายแล้วจ้า เรียบร้อย สุดยอด ก็ไม่เท่าไหร่
ลิ้นซ่าพี่น้องเอ้ยแต่มันมันเผ็ดมันเจ้มบุ
บ่เข้าใจว่า ลิ้นชาย้อนเผ็ดหรือย้อนเค็มเด้อพี่น้องคนนี้
ซ่าไปหมดแล้วพี่น้องนี่มา อิ่มแล้วพี่น้อง
หมดพี่น้อง
ซ่าปากหมด <laughs> แต่หายังไม่กันกินอยู่พี่น้องเอ้ย
แต่ก็แซ่บอยู่เดะพี่น้อง อาหารว่าง แต่ว่า อ้วนได้พี่น้อง
สามสันมันๆบ่อ้วนยังไงนะพี่น้องเอ้ย
มัน หมูเน้นๆ
สุดท้ายนี่ก็ขอบคุณ แรงเชียร์แรงใจทุกทุกสู่ทุกคนนะครับเนาะ
ฝากกดไลค์กดแชร์ได้ด้วยจ้า ช่วยเป็นกำลังใจให้แหน่เด้อ ทางเพจ Facebook กินอีกแล้ว Channel แล้วก็ช่องทาง YouTube จ้า กินอีกแล้ว Channel จ้า ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่วยเป็นกำลังใจให้บ่าวเมกับสาวผักแพรวกินอีกแล้ว Channel หน่อยเด้อจ้า
<laughs>
มื้อนี้ไปก่อนนะจ้า
บ๊ายบายคร
สวัสัดีจ้า
บผมสวัสดีครับผม
บ๊าย